ยินดีต้อนรับสู่รายการ Cyber 5 นาที เรื่องไซเบอร์ง่ายๆ ที่ใครก็ฟังได้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Cyber 5 นาที กับผมพี่เอิร์ธครับ
และหนูจูนค่ะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจเรื่องใกล้ตัวสุดๆ ที่หลายคนทำอยู่ทุกวันแบบไม่รู้ตัวเลยว่ามันอันตราย
ใช่เลยครับ เพราะหัวข้อของเราคือแชร์โลเคชันแล้วอะไรหลุดบ้าง
ว้าย หนูแชร์ location บ่อยมากเลยค่ะพี่ ทั้งเช็คอินร้านชานม กดแชร์ตำแหน่งในไลน์บางทีก็โพสต์ว่าอยู่บ้านคนเดียวด้วยซ้ำ
ฮ่าฮ่า นั่นแหละครับจูน จุดเริ่มต้นของความเสี่ยงเลย บางครั้งเราแชร์โลเคชันด้วยความตั้งใจดี แต่กลับทำให้ข้อมูลส่วนตัวของเราหลุดแบบไม่รู้ตัว
แล้วจริง ๆ มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอคะ แชร์แค่พิกัดเองเนาะ
มาฟังกันทีละข้อครับ วันนี้พี่จะเล่าแบบเจาะลึกว่า แค่แชร์พิกัด มันพาให้หลุดอะไรบ้าง บางอันคือเปิดทางให้โจรไซเบอร์เลยด้วยนะ
หนูเตรียมจดเลยค่ะพี่เอิร์ธพร้อมเปลี่ยนนิสัยเลยก็ว่าได้
เริ่มจากพื้นฐานสุดเลยคือ ที่อยู่ของเรา เวลาเราแชร์โลเคชันหรือโพสต์ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน มันเท่ากับเราบอกทั้งโลกว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะ
ถ้าเปิดโพสต์เป็น Public ด้วยนี่ เท่ากับบอกคนแปลกหน้าเลยค่ะพี่
ใช่ครับ และบางคนไม่รู้ว่าตัวเองเคยโพสต์พิกัดบ้านหรือคอนโดไปหลายครั้ง พอรวมกับข้อมูลอื่นๆ เช่น ชื่อสกุล เบอร์โทร ก็สามารถตั้งตัวตนปลอมได้เลย
หนูเคยโพสต์หน้าบ้านตอนน้ำท่วม แล้วแคปหน้าจอ Google Maps ลงไปด้วยเลยอะ
อีกเรื่องที่คนมองข้ามคือ พฤติกรรมซ้ำๆที่แฮกเกอร์สามารถวิเคราะห์ได้ เช่น คนที่เช็คอิน Starbucks เวลาเดิมทุกวัน หรือโพสต์ว่าออกจากบ้านตอน 8 โมงกลับ 5 โมง แบบนี้คือแจกตารางชีวิตเลยครับ
จริงด้วยค่ะพี่ บางคนถึงกับโพสต์ว่า พรุ่งนี้ไปเที่ยวต่างจังหวัด 3 วัน แบบนี้โจรรู้เลยว่าบ้านว่างแน่
และมีเคสเกิดขึ้นจริงนะครับ โจรตามดู Facebook เหยื่อ แล้วรู้ว่าบ้านว่าง 3 วันไปงัดเรียบร้อย อีกอย่างที่เงียบๆแต่โคตรอันตรายคือ พิกัดที่ฝังอยู่ในภาพถ่าย หลายคนไม่รู้ว่าเวลาถ่ายรูปด้วยมือถือ โดยเปิด Location Service ไว้ มือถือจะฝังข้อมูลพิกัด GPS ไว้ในไฟล์ภาพเลย
งั้นแปลว่า ถ้าเราอัปโหลดภาพถ่ายบ้านหรือหน้าร้าน ก็มีพิกัดซ่อนอยู่ในไฟล์
ใช่เลยครับ บางเว็บลบให้ แต่บางแอปหรือกรณีส่งไฟล์ผ่าน Line AirDrop ยังมีอยู่ ใครมีเครื่องมืออ่าน Metadata ก็รู้ทันทีว่าเราถ่ายภาพที่ไหน หลายคนใช้แอปส่งพิกัดผ่าน Line หรือ Messenger เพื่อความสะดวก แต่นั่นแหละคือหลักฐานชั้นดีว่าเราอยู่ที่ไหนเวลาไหน
ว้าย แล้วถ้าแฟนเก่าชอบตามติดแอบแคปเก็บไว้ กลัวเลยค่ะ
ฮ่าฮ่าใช่ครับ มันเลยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย คนที่ชอบถูกแอบติดตาม หรือมีปัญหาความรุนแรงในครอบครัว การเปิดเผยพิกัดแบบนี้อันตรายมากๆ อีกอย่างคือข้อมูลในแคปชั่น แค่นี้ก็พอบอกได้แล้วนะครับว่าวันนี้จะไปไหน
หนูไม่เคยสังเกตเลยค่ะพี่ แบบนี้ต้องกลับไปดูโพสต์เก่าๆแล้วล่ะ
ฟังมาทั้งหมดแล้วหลายคนอาจรู้สึกว่างั้นไม่แชร์อะไรเลยดีกว่า แต่จริงๆ แล้วพี่แนะนำว่าเราแค่ต้องปรับวิธีคิด และวางแผนก่อนโพสต์ เท่านี้ก็ช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะมาก
แล้วมีวิธีไหนบ้างคะ ที่แชร์ได้แบบปลอดภัย
มีเลยครับ จดไว้ได้เลยนะ ข้อ 1 แชร์พิกัดหลังจากกลับออกมาแล้ว ข้อ 2 ตั้งโพสต์ให้เห็นเฉพาะเพื่อนไม่เปิด Public ข้อ 3 ปิด Location Service ของกล้องถ้าไม่ได้ใช้ ข้อ 4 ตรวจ Metadata ก่อนโพสต์ภาพ ข้อ 5 อย่าแชร์ว่าอยู่คนเดียวโดยเฉพาะเวลากลางคืน
เยี่ยมเลยค่ะพี่ แชร์ได้แต่ต้องแชร์อย่างฉลาด
สุดท้ายพี่อยากฝากว่า โลกออนไลน์ไม่มีคำว่าลบหมด สิ่งที่เราโพสต์วันนี้อาจกลายเป็นเบาะแสให้มิจฉาชีพในวันหน้า คิดก่อนโพสต์ คิดก่อนแชร์ โดยเฉพาะแชร์โลเคชั่น
และขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเพื่อนเราชอบเช็คอินเกินไป ก็ส่งคลิปนี้ไปให้เขาเลยค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในรายการ Cyber 5 นาทีตอนหน้า สวัสดีครับ